สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ เอา ลูกน้องมาเต็มเลยนะคะนี่ ค่ะ วันนี้ก็จะพามาชมนะคะ ตอนนี้หนูอยู่ด้านนอกนะคะนี่ เดี๋ยวจะพาชมด้านนอกตรงนี้นะคะ วันนี้ก็มีแม่พันธุ์มาแบ่งด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ เป็นคอมเมนต์มาพูดคุยกันก็ได้นะคะ หรือใครยังไม่ได้กดไลค์ก็กดไลค์ด้านล่างให้หนูได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปชมนะคะ เป็นนี่ค่ะ มีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆพาเดินไปชมนะคะ ก็ใครสนใจพันธุ์ไหนก็จดชื่อนะคะ จดพันธุ์ไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้อาจจะมีกระถาง 6 นิ้วมาแบ่งด้วย ก็จดไซส์ไว้ด้วยนะคะ ว่าเป็นไซส์กระถาง 4 หรือไซส์กระถาง 6 นิ้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินชมค่อยๆชมต้นแม่พันธุ์ไปก่อนนะคะ ถ้าต้นไหนมีแบ่งเดี๋ยวหนูจะแจ้งไว้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นตาลาแม่กุสุมานะคะ สีชมพูนะคะ ประมาณนี้ เวลาเป็นกอก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นกอที่หนูใส่ไป3ต้นนะคะ นี่จะเห็นได้ว่าเขาแตกเพิ่มอีกนะคะ ตัวนี้จะมีแบ่งอยู่ที่ต้นละ35 บาท เป็นกระถาง4 นิ้วนะคะ ต้นลูกนะคะ ต่อไปจะเป็นไก่ฮาวายค่ะ ไก่ฮาวายจะออกสีส้มๆนะคะ ขาวส้ม นะคะ เม็ดประมาณนี้นะคะ สีคล้ายๆไก่ฝรั่ง แต่ไก่ฝรั่งพื้นมันจะเขียวเข้มกว่านี้นะคะ อันนี้มีแบ่ง50 บาทนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ปลูกไก่เดียวนะคะ ในหนึ่งกอก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไก่ฮาวายนะคะ ตัวนี้เป็นไม้นอกตู้ทั้งหมดเลยนะคะ ที่เห็นแล้วก็จะเห็นได้ว่าหนูจะลองน้ำทุกกระถางเลยนะคะ ก็จะเป็นกะละมังไข่กะละมังของเขาเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นเพชรลาหูค่ะ เพชรลาหูนี่ ต้นลูกกำลังเริ่มออกแล้วนะคะ ก็จะมีแบ่งอยู่นะคะ เป็นกระถาง4 นิ้ว แต่ตอนนี้ฟอร์มประมาณ3ใบนะคะ ต้นอาจจะยังไม่ใหญ่มาก แต่ว่ารากก็เดินดีหมดแล้วนะคะ นี่เห็นถามกันมาหลายท่านนะคะ เลยมาอัปเดตให้เริ่มมีแล้วนะคะ แต่จะเป็นกระถาง4 นิ้วค่ะ ฟอร์มประมาณ3ใบนะคะ ก็จะให้ไปที่ต้นละ150 บาทนะคะ อ๋อพูดผิดเอาไป100 บาทก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าฟอร์มมันยังไม่ใหญ่มากเอาไป100นะคะ เป็นฟอร์มเล็กๆกระถาง4 นิ้วนะคะ โตจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นไม้กระดูกนะคะ ใครชอบไม้แบบว่าลายสวยๆชัดๆบอนเก่าก้านแข็งๆนะคะ ก็จะเป็นพันธุ์นี้เลยแนะนำให้นะคะ เพชรลาหูค่ะ มีแบ่ง100ค่ะ ตัวนี้จะเป็นยักษ์นะคะ ยักษ์รณพักษ์นี่ค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าลูกยังมีอีกหรือเปล่านะคะ แบ่งไป80นะคะ เสียงรถจะดังนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่านี่ค่ะ อยู่ข้างถนนเลยนะคะ ตรงนี้จะอยู่ติดข้างถนนคือสวนมันจะมีสองฝากถนนนะคะ ของหนูบ้านหนูจะอยู่ด้านในนะคะ ก็เลยตรงนี้อาจจะเสียงดังนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามีรถดินวิ่งค่ะตอนนี้นะคะ อันนี้เป็นยักษ์รณพักษ์ค่ะ จะมีแบ่งอยู่ที่80 บาทนะคะ ยักษ์รณพักษ์ต้นลูกมีนะคะ นี่ค่ะ ไก่แดงก็จะโตมาประมาณนี้นะคะ นี่แต่ต้นลูกน่าจะหมดไปแล้วนะคะเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวหนูแจ้งอีกทีนะคะถ้ามีแบ่งอยู่80นะคะแต่ไม่รู้ว่าจะยังมีลูกอยู่อีกหรือเปล่านะคะตัวนี้จะเป็นสีปาดค่ะสีปาดก็จะมีแบ่งอยู่ที่50นะคะยิ่งโตมันก็จะยิ่งกัดแดงมาเรื่อยๆนะคะทำเป็นฟอร์มกอสวยค่ะตัวนี้นะคะ นี่แล้วก็ตัวนี้เป็นลูกไม้นะคะ นี่ใบผิวๆลูกไม้ใบผิวๆอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวประมาณอีกประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะกำลังผ่าทำจำนวนชุดใหม่นะคะเพราะว่าชุดแรกนี่มันยังไม่โตเลยนะคะนี่มันก็จะทรงประมาณนี้ค่ะมีเยอะมากเลยนะคะลูกไม้ชุดนั้น นี่ตอนเด็กๆมันก็อาจจะสีอาจจะไม่แจ่มเท่านี้นะคะพอโตมาก็จะสวยมากตัวนี้เป็นไม้เมล็ดค่ะหนูเก็บมาปลูกไว้นะคะ นี่ ตัวนี้เป็นลูกไม้ของพ่อนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าต้นลูกยังมีอีกหรือเปล่าเดี๋ยวจะไปเช็คให้นะคะอันนี้เป็นกอใหญ่เลย นี่ค่ะอันนี้จะเป็น หงหยกนะคะนี่พามาดูหน่อยบ้างนะคะตรงนี้มันเป็นกอที่แบบยิ่งโตยิ่งใบใหญ่มากนะคะนี่ค่ะ นี่ทรงใบสวยค่ะขอบใบผิวๆเวลาเป็นกอมันสวยนะคะอันนี้มีแบ่ง80ค่ะ อยู่ต้นเดียวก็สวยค่ะแต่อันนี้แบบ มันแก่ได้อายุด้วยนะคะมันเลยต้นใหญ่มากนะคะตัวนี้แดงแป๊ดเลยนะคะขอบมันจะเขียวๆนิดนึงนะคะตัดสีกันสวยมากอันนี้ต้นแม่นำโชคนะคะนำโชคใบกลมม่องเลยนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูต้นลูกนะคะเริ่มจะมีออกแล้วเหมือนกันนะคะนำโชคนี่ค่ะนี่ตัวนี้ค่ะที่หนูบอกว่ามีแบ่งนะคะเมื่อวานจะเห็นลูกเป็นต้นเขียวๆนะคะถ้าใครจำได้นะคะแต่เมื่อวานฝนมันตกก่อนเลยไม่ได้พามาดูแม่เลยนะคะมันจะกัดสีประมาณนี้ค่ะ นะคะมีแบ่งต้นละ80นะคะนี่ มันเป็นไม้ที่ อาจจะกัดสีแบบว่าไม่เต็มทั้งหมดนะคะ เนี่ยค่ะมันจะมีขาวเส้นใบเขียวแล้วก็กัดออกชมพูนะคะสวยมากตัวนี้เราก็เลี้ยงนอกตู้ดีค่ะต้นแข็งนะคะอันนี้มีแบ่ง80ค่ะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะที่จะกัดสีชมพูหมดเลยที่เป็นบอนกาบเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะพาไปดูนะคะแม่เขาสวยมากนะคะตัวนี้จะแบ่งไปที่ต้นละ80นะคะเดี๋ยวถ้ายังไงหนูจะขึ้นต้นแม่ให้นะคะถ้าหารูปเจอ หรือว่าอาจจะเป็นคลิปต่อไปนะคะจะพาไปชมต้นแม่ต้นนี้นะคะสวยมากจริงๆนะคะตอนโต ตัวนี้จะเป็นพญาพานทองนะคะพญาพานทองก็มีแบ่งอยู่ที่50 บาทนะคะสีแดงเข้มๆนะคะทรงใบคล้ายๆพูดผิดค่ะทรงใบจะต่างกับหงหยกนะคะใบมันจะป้านใบจะ เขาเรียกอะไร เนี่ยค่ะกลมๆมากกว่านะคะมันจะแบบแป้นๆมากกว่านะคะแต่สีคล้ายๆกันเลยค่ะนะคะอันนี้มีแบ่ง50 บาทค่ะชื่อว่าพญาพานทองนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น ม่านนางพิมพ์นะคะม่านนางพิมพ์ตัวนี้ก็เป็นไม้กัดสีค่ะนะคะ นี่ ก็จะเป็นนี่พื้นมันจะเป็นสีเขียวก่อนนะคะตอนเด็กก็จะกัดชมพูมาเรื่อยๆจนกัดได้เต็มใบเลยนะคะตัวนี้จะมีแบ่ง50 บาทนะคะ ตัวนี้หนุมานออกศึกค่ะ มีแบ่งอยู่ที่50 บาทเช่นเดียวกัน เป็นสีแดงนะคะ นี่เป็นกันหาชาลีนะคะ สีสวยมากนะคะ กันหาชาลียิ่งโตยิ่งกัดสวยค่ะ นี่นะคะ นี่เดี๋ยวจะไปเช็คต้นลูกให้อีกทีนะคะ ตัวนี้เป็นทวีลาบนะคะ หนูชอบเรียกว่าทวีลาบหน้าม่วงนะคะ ตัวนี้นี่มันจะสีแบบนี้ค่ะ มันจะมีอีกหน้าหนึ่งหน้าเข้มนะคะ มีหลายหน้ามากนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ เดี๋ยวต้นลูกนะคะกำลังเริ่มออกแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้ามีแบ่งยังไงเดี๋ยวหนูมาแจ้งหรือว่าใครอยากได้มันก็จะเป็นไซส์เล็กอยู่อะค่ะ ก็ลองทักมาถามได้นะคะ ตัวนี้ อันนี้เป็นดาวเพียงดินค่ะ มีแบ่งต้นละ35 บาท โตมันจะดิ้งแดงกว่านี้อีกนะคะ แต่กอดีค่ะ ใบแข็งนะคะ เป็นบอนเก่าค่ะ ตัวนี้มีแบ่ง35นะคะ ถ้าใครชอบแบบใบแข็งๆ แล้วก็ขอบใบพิ้วๆเดี๋ยวมันจะกัดออกแดงๆระเรื่อมานะคะ มันจะยิ่งเนี่ยค่ะ เริ่มมาแล้วนะคะ มันก็จะยิ่งสวยนะคะ มีแบ่ง35 บาทค่ะ นี่ก็เป็นลูกไม้ค่ะเนี่ยค่ะ ชุดเดียวกับอันนี้เลย ลูกไม้พิ้วๆนะคะ ใบสวยค่ะเนี่ยทรงใบสวยมาก ทรงใบแบบบอนเก่าเลยนะคะ หนูก็จำไม่ได้ค่ะว่าผสมกับอะไรมานะคะ ตัวนี้จะเป็นนางวิชุดานะคะ แต่มันป้ายเยอะจัดเลยนะคะ แทบจะเหลือเขียวนิดเดียวเองนะคะ นี่นะคะ อันนี้มีแบ่ง150 บาทนะคะ ต้นลูกนะคะ อันนี้จะเป็นนางวิชุดาจะอยู่ตับรามเกียรติ์นะคะ เป็นนางยักษ์ค่ะ นี่เผื่อใครสนใจนะคะ ที่หนูส่งก็จะเป็นป้ายแบบว่าป้ายแล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่เยอะเท่านี้นะคะ อันนี้คือแบบเยอะมากป้ายเยอะมากนะคะ ต้นแม่ของเขานะคะ มีแบ่ง150 บาทนะคะนี่อันนี้ปีกนางฟ้าค่ะ ถ้าใครรออีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวรออีกนิดนึงสวยมากนะคะ ปีกนางฟ้าเป็นไม้ที่แข็งแรงมาก หนูจะพามาดูบ่อยๆนะคะ อันนี้ลูกไม้เหมียวนะคะ อันนี้มีแบ่งต้นเดียวค่ะ ต้นละ50 บาท เป็นไม้กัดสีค่ะ ตัวนี้นะคะ ยิ่งโตยิ่งกัดเม็ดเยอะค่ะ อันนี้ฤาษีโคบุตรนะคะฤาษีโคบุตรเนี่ยค่ะ ยิ่งโตมันก็จะยิ่งกัดลายเนี่ยค่ะผ้าๆมาแบบนี้นะคะ ลายเม็ดๆเนี่ยค่ะ ตอนเด็กๆมันก็เป็นสีออกน้ำตาลพื้นๆเลยนะคะ โตมีหูใต้ใบด้วยนะคะ ตัวนี้มีแบ่ง80 บาทค่ะพญาพันวังนะคะพญาพันวังก็มีแบ่ง50นะคะ นี่ข้างๆกันจะเป็นมหาราชานะคะ สวยมาก ใครชอบสีแบบแดงๆนะคะ มหาราชาก็จะเป็นไม้กัดสีสวยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้มีแบ่งอยู่ที่50 บาทนะคะ มหาราชาเดี๋ยวให้ดูใบเต็มๆจะเป็นประมาณนี้ ยิ่งโตจะยิ่งกัดสีนะคะ พอดีว่าใบมันไปฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวหนูไปฝั่งนู้นก่อนนะคะ นี่ค่ะ มหาราชามีแบ่ง50 บาทนะคะ สวยมากนี่ สีคล้ายๆกับพันวังนะคะ ด้านนี้จะเป็นพญาพันวังนะคะ อีกด้านนี้จะเป็น มหาราชานะคะ สวยมากเลยต้นละ50 บาทเท่ากันเลยค่ะ ตรงนี้คือสวยเลยนะคะ นี่ นี่เป็นลูกไม้หน้าไก่ หน้าหยิกๆค่ะ สวยมากสีมันจะแบบแจ่มๆนะคะ อันนี้จะเป็นอินทรารังสรรค์นะคะ มีแบ่ง50 บาทค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นทองสำริดนะคะ ทองสำริดเดี๋ยวหนูให้ดูเต็มๆนะคะ เส้นใบมันจะออกกัดแล้วมันจะออกดำๆแบบนี้นะคะ ตอนเด็กมันจะเป็นเขียวเลื่อมๆนะคะ เขียวหมดเลยนะคะ โตมาจะสวยมากนะคะ ทองสำริดเป็นไม้ เก่านะคะ ตัวนี้ค่อนข้างหายากค่ะในตลาดนะคะ อันนี้มีแบ่ง80 บาทค่ะ ตัวนี้จะเป็นไก่แก้วมาลายทองแผงนะคะ แบบแผง นี่ แบบแผงเม็ดจะห่างๆหน่อยนะคะ แบบนี้ อันนี้มีแบ่ง50 บาทนะคะ ก็จะเริ่มกัดสีมาบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่กัดเต็มฟอร์มขนาดนี้แต่เริ่มกัดมาแล้วนะคะ อันนี้มีแบ่ง50 บาทค่ะ ชื่อว่าไก่แก้วมาลายทองแผงนะคะ ตัวนี้นี่สวยเลย นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ นางวิชุดาเผื่อใครอยากได้ไซส์กระถาง6 นิ้วนะคะ น่าจะเป็น 5.5 นะคะ ถ้า ผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่ 5.5 ก็ 6 ค่ะ ไซส์กระถางนะคะ ตัวนี้ อันนี้เนี่ยค่ะ นางวิชุดานะคะ มันจะประมาณนี้นะคะ ป้ายเยอะป้ายน้อยแล้วแต่ใบนะคะ ตัวนี้เป็นไม้นอกตู้ตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ ประมาณนี้ ฟอร์มนี้เลยนะคะ ก็ได้ต้นนี้ไปเลยนะคะ ตัวนี้หนูขออยู่ที่ เอาที่270นะคะเผื่อใครสนใจนะคะ เป็นนางวิชุดานะคะ เป็นไม้นอกตู้ค่ะตัวนี้นะคะ สวยมาก นี่เลย นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรียกทรัพย์ค่ะ เรียกทรัพย์ก็จะมีแบ่ง200เหมือนกันนะคะ เรียกทรัพย์ นี่ เป็นกระถาง6นะคะ200จะเป็นกระถาง6ตัวนี้คือต้นแม่ที่เขาโตเต็มที่นะคะ ตัวนี้จะเป็นสุนทรภู่นะคะ สวยมาก สุนทรภู่จะเป็นใบแข็งนะคะ ตัวนี้ใบแบบสีอย่างเงี้ยค่ะ มันจะกัดมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้มีแบ่ง50 บาทนะคะนี่ค่ะ อันนี้ชื่อสีมรกตนะคะ สีมรกตตอนเด็กเขียวหมดเลยนะคะ เขียวทั้งใบเลย โตจะกัดสีนะคะ นี่จะกัดมาเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะ อันนี้มีแบ่งอยู่ที่80นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสุรเสนนะคะ สุรเสนนี่ อันนี้มีแบ่ง60 บาทค่ะ สุรเสนนะคะ มีหูใต้ใบค่ะตอนโตนะคะ สีสวยค่ะ ซูสีไทเฮานะคะ ซูสีไทเฮาใบแดงนะคะ อันนี้ตั้งพุ่มดีค่ะ อันนี้มีแบ่งอยู่ต้นลูกกระถาง4 นิ้วอยู่ที่50 บาทนะคะ ตัวนี้ อันนี้เป็นบอนเหลืองนอกตู้นะคะ สวยมาก นะคะ หนูเคยมาถ่ายให้ดูตอนนั้นยังมี2ใบ ตอนนี้ใบเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นบับเบิ้ลไทยนะคะ บับเบิ้ลไทยจะมีแบ่ง50นะคะ เดี๋ยวหนูไปเช็คก่อนว่ามีกี่ต้นนะคะ ตัวนี้ เนี่ยค่ะสุรเสนถ้าเวลาตั้งโกแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สวยมาก ก็ตัวนี้จะเป็นเพชรมณีค่ะ เป็นไม้กาสีนะคะ จะเห็นได้ว่ามันจะมาจากเขียวก่อนเลยนะคะ เขียวทั้งใบเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะกัดชมพูนะคะ สวยมาก มีแบ่ง80 บาทนะคะ เดี๋ยวหนูจะเอาให้ดูนะคะ ต้นแม่อีกต้นหนึ่ง คือต้นลูกจะเขียวทั้งหมดเลยนะคะ ตอนเด็กๆนะคะยิ่งโตมันจะยิ่งกัดชมพูเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ ชมพูพานคลองเมืองนะคะ จะเป็นหนูจะมีรุ่นที่เป็นใบป้านแบบนี้นะคะ ตัวเก่านะคะ อันนี้มีแบ่ง150 บาทนะคะ150นี่ค่ะ เทพอมรินทร์นะคะ โตเจ้าก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นอีกกอหนึ่งที่อยู่นอกบ้านนะคะ อยู่นอกตู้เหมือนกันนะคะ หล่อน้ำแบบนี้นะคะ อันนี้น้ำจะเยอะไปสักหน่อยนะคะสำหรับ ตอนนี้เพราะว่าฝนมันตกนะคะ ยังไม่มีเวลามาเทเลยนะคะเนี่ยค่ะ ตอนเด็กๆก็เป็นสีเขียวค่ะ นี่นะคะ สีเขียวจริง ๆนะคะ ตอนโตจะกัดชมพูนะคะ ใบแข็งใบสวยค่ะต่อลูกก็จะมีแบ่งอยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะ เป็นใบสีเขียวๆเงาๆเรื่อมๆนะคะ นี่ค่ะ สีปาดยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ลูกๆเขาก็จะแตกมานะคะ นกสดายุค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นทรงประมาณนี้ นกสดายุตับรามเกียรติ์นะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่90 บาทนะคะ สวยมากเลย เขาจะแบบเขาเรียกอะไร มันจะทรงคล้ายๆสามเหลี่ยมนะคะ ตัวนี้ ใบ นี่ปลายใบแหลมๆยาวๆนะคะ ชมพูพานคลองเมืองนะคะ สีสวยมากนะคะ อันนี้เป็นภูพิงนะคะ ภูพิงเป็นบอนเก่าบอนป้ายค่ะ ไม้ป้ายนะคะ สังเกตดูจะเป็นป้ายออกเขียวๆชมพูนะคะ นี่ นะคะตัวนี้พิเศษหนูแอบเห็นว่ามีหน่อมาแล้วด้วยนะคะ นี่เดี๋ยว นี่ค่ะ เอาใบบังนะคะ นี่ค่ะ เริ่มมีหน่อแทงมาข้างๆต้นแล้วนะคะ นี่ค่ะเผื่อใครสนใจภูพิงนะคะ สวยมากภูพิงหนูขออยู่ที่400 บาทนะคะภูพิงเป็นกระถาง6 นิ้วนะคะ กระถางใหญ่แม่พันธุ์นะคะ นี่ค่ะ มีแถมหน่อไปด้วยนะคะ สวยเลย อันนี้เป็นสำหรับใครที่ชอบไม้กระถาง6นะคะ เป็นพญาหงส์นะคะพญาหงส์ หนูจะให้ดูว่าหูมันมีแล้วนะคะ นี่หูใต้ใบ นี่ค่ะ มีหูแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะให้ไปที่ ราคาหนูขออยู่ที่ เอาไป ตัวนี้เอาไป320 บาทนะคะพญาหงส์ค่ะ สวยมากนะคะ นี่เป็นกระถาง6 นิ้วนะคะ ฟอร์มสวยแล้วนะคะ นี่ ใบ มีหูนะคะ แล้วก็ใบดกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ซามูไรนะคะพ่อเขาเอามาใส่ไว้ระหว่างตู้นะคะ ตัวนี้ อันนี้เดี๋ยวรอติดตัวอีกนิดนึงนะคะ เป็นใบไผ่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะกัดสีนะคะ แม่เขาสวยมากนะคะ ที่กัดแดงๆเลยนะคะ อันนี้เริ่มกัดมาแล้วนะคะ อ๋อแล้วก็หนูขออนุญาตแจ้งอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือการจัดส่งนะคะ หนูจะส่งทางไปรษณีย์นะคะ ก็จะส่งได้ทั้งโอนแล้วก็ปลายทางเลยนะคะ แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ ส่วน การจะส่งต้นไม้คือมันมีเฉาบ้าง มีใบทิ้งใบบ้างอย่างนี้นะคะ เป็นเรื่องปกติเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ส่งไปให้ที่มือเลยเนาะคะ ก็เลยอาจจะมีแบบว่าเฉาเนื่องจากการขนส่งบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ การแกะก็แกะแช่น้ำได้เลยนะคะ แกะช่วงเย็นๆค่ำๆหรือว่าบ้านใครฝนตกอย่างเงี้ยนะคะ ตอนเย็นๆก็แกะช่วงฝนตกนะคะ ดีเลย แล้วก็แช่น้ำนะคะ แช่น้ำไว้ในร่มก่อนหรือว่าไว้แดดลำไรก่อนนะคะ เพื่อให้ไม้เขาฟื้นตัวนะคะ แล้วก็หนูมีทริคเล็ก ๆนะคะ ก็อาจจะใส่ M150 ไปสักครึ่งฝานะคะ มันจะช่วยให้ไม้นะคะ สดชื่นแล้วก็ฟื้นตัวเร็วขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะชื่อว่า My Love นะคะ My Love เขาจะเป็นทรงใบเนี่ยค่ะ ประมาณนี้เขาจะเป็นช่อเป็นชั้นดี ตัวนี้หนูเคยเอาไปเข้างานประกวดด้วยนะคะ ตัวนี้ My Love นะคะ ก็สวยค่ะใบเป็นชั้น แล้วก็ส่วนใหญ่ใบจะแบบเนี่ยค่ะ ไม่ต้องค้ำเลยนะคะ นี่ ใบแข็งแรงค่ะ My Love ตัวนี้จะเป็นเนี่ยค่ะ ใบเปิดๆนะคะ แล้วก็ มันจะหนูจะบอกไงดี <laughs> บางอันมันก็จะเข้มนิดนึงแดงๆอย่างนี้นะคะ บางอันมันก็จะเปิดลายขาวเข้ามานะคะ แล้วแต่ใบนะคะ สวยมาก ทรงใบดีนะคะ My Love ตัวนี้หนูขออยู่ที่กระถางนี้ขออยู่ที่200 บาทนะคะ200 บาทกระถาง6 นิ้วค่ะ สวยมากเลยMy Love เป็นไม้ไทยนะคะ หลายคนทักมาถามนะคะ My Love เป็นไม้ไทยเพียงแต่ว่าเขาตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษเฉยๆนะคะ My Love นะคะ สำหรับหลายคนถามมานะคะ ที่สวนก็จะเป็นไม้ไทยหมดเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นไม้ของที่สวนทำเองทั้งหมดนะคะ บางทีบางพันธุ์หมดเร็วต้องขออภัยด้วยนะคะ บางทีมันมีต้นเดียวจริง ๆนะคะ ก็จะทยอย ถ้าสมมุติว่าต้นไหนหมดก็จะทยอย ปลูกแล้วก็มีเวียนมาเรื่อยๆนะคะสำหรับหลายๆ สายพันธุ์ที่หมดไปต้องขออภัยด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นเพชรมณฑลค่ะ กระถาง 6 นิ้วนะคะ สีแดงๆเงาๆเลยนะคะ มีหน่อแล้วด้วยนะคะ นี่มีหน่อแล้วนะคะ อันนี้หนูขอ 170 บาทนะคะ กระถาง 6 นิ้วคุ้มมากนะคะ หน้าแบบเงามาเลยนะคะ ตัดมาแล้วค่ะ อันนี้มีลูกแล้วด้วยนะคะ นี่ ใครจะไปแยกลูกหรือว่าใครจะทำฟอร์มกอไว้เป็นกอธรรมชาติก็ได้นะคะ เริ่มแตกหน่อมาแล้ว อันนี้หนูขอ 170 บาทค่ะ นี่อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ตอนแรกอ่ะหนูฟอร์มต้นนี้พ่อฟอร์มไว้จะไปประกวดนะคะ แต่ตอนนี้มันยุบลงหัวนะคะ เหลือใบเท่านี้เองค่ะ เลยเอามาแอบไว้ข้างตู้นะคะ นี่ค่ะ ใบแข็งด้วยนะคะ ตัวนี้ แข็งจริงๆนะคะ แล้วก็ใบสีสวยค่ะ สีแดงไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่ามันเงาแดดนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นดารารายนะคะ ดาราราย นี่ค่ะ ดารารายมีลูกแล้วด้วยนะคะ ลูกติดมา อันนี้หนูจะขออยู่ที่300 บาทนะคะ ดาราราย เดี๋ยวขออนุญาตถอนหญ้าก่อนนะคะ นี่โอเคค่ะ <laughs> นะคะ มันจะเป็นสีอย่างนี้ค่ะ เม็ดแดงนะคะ เดี๋ยวดูใบนี้แล้วกันนะคะ แดดมันสะท้อนนิดนึงนะคะ นี่ตอนแรกฝนทำท่าจะมาค่ะ อยู่ๆก็แดดจัดมาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นี่ค่ะ อันนี้ดารารายนะคะ มีแบ่ง300 บาทกระถางนี้เลยค่ะ มีกระถางเดียวนะคะ ลูกมาแล้วนะคะ นี่ ใบดกดีนะคะ ตัวนี้ ใบมันจะแบบว่า ส่วนใหญ่ที่สวนถ้าสังเกตนะคะตอนหนูไปถ่ายหนูจะไม่ค่อยได้ค้ำใบเลยนะคะเพราะว่าบางที เอาจริงๆก็ค้ำไม่ไหวเนี่ยแหละค่ะ <laughs> แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วไม้นอกตู้ค่ะมันจะแข็งนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ค้ำค่ะแล้วก็ค้ำไม่ไหวอีกเป็นอีกเหตุผลหนึ่งค่ะ นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันต่อนะคะก็สำหรับใครที่สนใจพันธุ์อะไรก็จดไว้ได้เลยนะคะหรือว่าพันธุ์นอกเหนือจากนี้นะคะก็ลองทักมาสอบถามได้แต่บางพันธุ์ก็ถ้าหนูหมดจริงๆหรือไม่มีจริงๆต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่ตัวนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบฟอร์มกอตัวนี้เป็นมนเทียนทองค่ะ อาจจะยังกัดไม่เต็มนะคะนี่ค่ะ ยังกัดไม่เต็มเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเป็นฟอร์มกอธรรมชาติเลยนะคะนี่ นะคะกอนี้หนูจะขออยู่ที่ มนเทียนทองนะคะลูกเดี๋ยวขอนับก่อนนะคะน่าจะประมาณ 2-3 ต้นประมาณนี้ค่ะอันนี้เป็นกระถาง6นิ้วนะคะกอนี้หนูให้ไปที่ หนูขออยู่ที่590นะคะกอนี้นะคะสวยมากนะคะ นี่ให้ดูเต็มๆนะคะ มันจะกัดได้มากกว่านี้อีกนะคะแล้วก็กัดตอนโตมันก็จะใบแข็งเรื่อยๆค่ะนะคะ ใบพวกมนเทียนทองนะคะเป็นพันธุ์ที่แบบยิ่งโตใบยิ่งแข็งค่ะ ตัวนี้เป็นนายทองเหม็นนะคะเป็นฟอร์ม2ต้นคู่นะคะหนูใส่ไป2ต้น ตอนนี้เริ่มแตกพุ่มสวยแล้วนะคะนี่ค่ะใบพลิ้วๆแดงๆนะคะตัวนี้หนูขออยู่ที่250 บาทนะคะถ้าใครรับนะคะกระถาง6นิ้วค่ะทำกอให้เรียบร้อยนะคะเป็นนี้เป็นกอที่ทำให้นะคะจะไม่ใช่กอธรรมชาติเพราะว่าหนูใส่ไปใน2ต้นเลยนะคะใน1กระถางค่ะเนี่ยค่ะนำโชคหนูจะมีฟอร์มนี้นะคะ150 บาทค่ะ จะเป็นฟอร์ม3ใบค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่หญ้าจะรกหน่อยนะคะตัวนี้ นี่ค่ะ รากก็เริ่มมาแล้วนะคะเริ่มทะลุมาบ้างแล้วนะคะ รากเดินดีหมดแล้วค่ะแต่บางทีมันก็ยังไม่ทะลุก้นกระถางก็จะมีในบางกระถางเหมือนกันนะคะแต่ว่าเดินดีหมดแล้วนะคะ นี่เป็นตีเมฆค่ะตีเมฆก็จะมีแบ่งตอนนี้น่าจะเหลือไซส์เป็น150นะคะถ้าใครอยากได้ไซส์ไหนก็แจ้งได้นะคะตอนนี้จะเป็นไซส์กระถาง4นิ้วแต่ว่าลายมันยังไม่เยอะขนาดนี้นะคะเป็นมีแบ่ง150นะคะไซส์200จะหมดนะคะแล้วก็ไซส์กระถาง6ก็น่าจะหมด เดี๋ยวถ้ามีมาอัปเดตยังไงหนูแจ้งนะคะยักษ์ตีเมฆค่ะตัวนี้จะเป็นน้องเขียวนะคะนี่น้องเขียวตัวนี้จะมีลูกติดแล้วด้วยนะคะอันนี้ให้ไป250 บาทนะคะน้องเขียวตัวนี้นะคะกระถาง6ค่ะตัวนี้จะเป็นราชินีเงินแสนนะคะนี่เป็นกระถาง6นิ้วนะคะกระถางใหญ่แล้วนะคะ ฟอร์มประมาณนี้นะคะนี่มีหลอดใหม่มาแล้วนะคะนี่ค่ะแต่ยังไม่มีหน่อนะคะตัวนี้เป็นแบบฟอร์มต้นเดี่ยวนะคะกระถาง6นิ้วใครรับหนูขออยู่ที่200 บาทนะคะราชินีเงินแสนนี่อันนี้จะเป็นสัจธรรมทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะเมื่อกี้เบอร์นิดนึงนะคะสัจธรรมนะคะตัวนี้เป็นสัจธรรมทั้งหมดเลยนะคะอันนี้ให้ไปที่ไซส์นี้ก็จะให้ไปอยู่ที่ เนี่ยค่ะอันนี้ขออยู่ที่80 บาทนะคะมันจะมี2ไซส์ค่ะมี50กับ80นะคะใครสนใจแบบไหนก็แจ้งได้เลยนะคะอันนี้เป็นสัจธรรมค่ะสีเปิดสวยนะคะอันนี้ทรงใบ นี่ค่ะ ตัวนี้เมืองจันทร์นะคะกำลังโตนะคะนี่เมืองจันทร์ให้ไป100 บาทค่ะเมืองจันทร์ เป็นบอนเก่าค่ะตัวนี้นะคะนี่นางสวาหะนะคะตอนนี้เพิ่งเจอต้นเดียวค่ะอันนี้ให้ไป50 บาทนะคะนางสวาหะเริ่มมาแล้วค่ะสีเพชรเจ็ดสีแบบไม่ด่างนะคะแต่กัดลายมาแล้วอันนี้50 บาทค่ะไก่ทองนะคะนี่ค่ะต้นละ50ค่ะกระถาง4 นิ้วนะคะนี่พญาพันทองค่ะนี่ค่ะต้นละ50ค่ะลายลายนี่จะชื่อว่าสีสาครนะคะนี่ค่ะ อันนี้ต้นละ80 บาทนะคะสีสาครน่าสวยมากนี่ค่ะใครรับหงสุหงเหินนะคะ เจอมา1ต้นนะคะหงเหินให้ไป50 บาทค่ะมีต้นเดียวนะคะ อันนี้มรกตสยามค่ะ50 บาทตัวนี้จะเป็นไก่ราชาวดีนะคะเม็ดเขาจะเป็นเม็ดชมพูเม็ดขาวนะคะต้นละ50ค่ะตัวนี้นะคะสาวารินนะคะต้นละ50 บาทเช่นเดียวกันนะคะ สีสวยนะคะสาวารินแล้วก็ใบแข็งก้านแข็งค่ะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะต้นละ50ค่ะตะละแม่กุสุมานะคะก็ต้นละ35 บาทนะคะ35ตอนนี้ก็จะมีตะละแม่กุสุมานะคะ โอ้ไก่สุดสงวนก็เริ่มออกแล้วนะคะแต่ว่า ยังมีแต่ไซส์นี้นะคะเดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูนี่ นะคะ35 บาทนะคะเจอต้นเดียวเนี่ยแหละค่ะ อ๋อแล้วก็อีกอันนึงเป็น เทพอัสดงนะคะ แต่ว่ามันอยู่รวมกับไก่สุดสงวนถ้าใครรับต้นนี้หนูขออยู่ที่70 บาทนะคะมีต้นเดียวนะคะบังเอิญมันอยู่คู่กันนะคะ นี่ค่ะก็มี35นะคะก็จะมีกวนอิมกวนอู้นะคะไก่สุสงวนฮกหลงนะคะ มีอะไรอีกนะก็จะมีม้ากันทกะค่ะม้ากันทกะ นะคะแล้วกำแพงแสนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะต้นละ35 บาท3ต้นร้อยคะได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่านะคะนี่พรนับพันค่ะ คลิปที่แล้วหนูน่าจะพูดไม่ค่อยชัดนะคะ เป็น คลิปที่แล้วมีหลายคนเข้าใจว่าไม่ใช่บอนกาบนะคะเขาเป็นบอนกาบมีแข้งนะคะนี่ นะคะเพียงแต่บางใบมันจะมีหลุดบ้างอะไรบ้างนะคะชื่อพรนับพันนะคะตัวนี้มีแบ่ง100 บาทค่ะ ฟ้าสางนะคะไม่รู้ว่ายังมีใครรออยู่หรือเปล่านะคะตัวนี้ให้ไป150 บาทนะคะฟ้าสางสีสวยมากนะคะฟ้าสางนะคะที่เขาอยู่ตรงนี้เดิมนะคะโดนใบนี้โดนกินอะไรไปแล้วนะคะมีแบ่ง150นะคะต้นลูกอย่างที่ให้ดูไปเมื่อกี้นะคะยักษ์นะคะอสูรละอินทานะคะ ถ้าหนู ออกเสียงผิดต้องขออภัยนะคะสุรินทาโตมันจะไปประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็มีแบ่ง150นะคะ ตอนเด็กๆมันก็จะเป็นใบเขียวๆก่อนค่ะตัวนี้นะคะ อันนี้ศิราหุ้มทองนะคะ มีแบ่ง80ค่ะ เนี่ยค่ะ ชมพูพานคลองเมืองนะคะ ต้นละ150 บาทนะคะ ชมพูพานคลองเมืองนะคะ แล้วก็จะมีเพชรมณฑลนะคะ เพชรมณฑลต้นลูกก็มีนะคะ ต้นละให้ไป80 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นอุ้มทองนะคะ อุ้มทองนี่ค่ะ อุ้มทองน่าจะมีอยู่1 ถึง 2ต้นนะคะ ให้ไปต้นละ80ค่ะ อุ้มทอง ม่วงจรัสสกุลนะคะ ตัวนี้เป็นม่วงม่วงค่ะ สีม่วงนะคะ อันนี้ให้ไป100 บาทค่ะ ม่วงจรัสสกุล เพชรมณีตอนเด็กจะเป็นแบบนี้นะคะ เขียวหมดเลยนะคะ มีอาจจะมีสะดือแดงนิดหน่อยนะคะ ต้นละ80 บาทค่ะ บอนเก่านะคะ ตัวนี้เป็นสีแดงๆ เม็ดออกขาวๆชมพูนะคะ ต้นละ50นะคะ ตัวนี้เป็นพุ่มดีใบดกค่ะ สีสองรักนะคะ ต้นละ100 บาท ตัวนี้จะเป็นสีออกชมพูอมม่วงๆนะคะกัดสวยมาก อันนี้บางใหญ่นะคะ นี่ อันนี้ให้ไป100 บาทค่ะ บางใหญ่ คุณสีโคชคงนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวจะกัดแดงนะคะ35 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นพญาจักรีนะคะ ต้นละ100ค่ะ ค่ะ ลูกไม้กลมม่วงนะคะ ตัวนี้ต้นละ50นะคะหนุมานอมพระพานะคะ ตัวนี้ต้นละ50 บาทนะคะ นี่น่าจะมีอยู่ประมาณ เห็นอยู่ต้นหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นบอนใบไผ่นะคะ กระถาง4 นิ้ว ใบไผ่เขาจะต้นไม่โตค่ะ ตัวนี้ชื่อว่าหลวงพ่อพูนนะคะ หลวงพ่อพูนตัวนี้หนูให้ไปที่120 บาทนะคะ สกัดนิมิตนะคะ ต้นละให้ไป35นะคะ สกัดนิมิตนะคะ จะมีไม่กี่ต้นนะคะนี่ตรงนี้ไม่ได้พามาดูนานเลยนะคะ ไอ้ต้นเหลืองๆนี่กำลังจะมีดอกค่ะ มาอัปเดตนะคะ เหลืองๆส้มๆ ถ้าไม้ที่จะมีดอกนะคะ ใบใหม่มันจะซักสั้นนะคะ เหลือแค่นิดเดียวเองนะคะนี่ นะคะ อันนี้เป็น น้องเขียวนะคะ น้องเขียว น้องเขียว น้องเขียวหมดเลยนะคะ ค่ะตอนโตไกลทองจะประมาณนี้นะคะ มีแบ่ง80 บาทนะคะ นี่อันนี้ไก่แดง นี่ค่ะ อันนี้เป็นซูซีไทห้าวนะคะ มังใหญ่นะคะ นี่ บอนเก่าค่ะ อยู่ติดกันเลยนะคะนี่ค่ะ กระแจะจันนะคะ กระแจะจันตัวนี้ก็จะมีแบ่ง50ค่ะ อันนี้จะเป็น นางกีรินีนะคะ มีแบ่ง50 บาทเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นหนุมานจองถนนนะคะ ก็แบ่งไป50ค่ะ อันนี้จะเป็นสีกาญจนาพิเศษนะคะ หน้าดั้งเดิมนะคะ หน้าดั้งเดิมจะเป็นหน้านี้ อันนี้มีแบ่ง100 บาทค่ะ นะคะ นางเกาเดี๋ยวกำลังโตนะคะ เดี๋ยวถ้าพร้อมแบ่งเดี๋ยวจะมาแจ้งนะคะ กอใหญ่มากเลยนะคะ ตัวนี้น้ำท่วมนิดนึง นี่ค่ะ เดี๋ยวต้องรินออกก่อนนะคะค่ะรัตนบุรีตอนโตจะกัดแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะมีแบ่งอยู่ที่ 80 บาทนะคะ รัตนบุรีนี่ค่ะ กัดสีสวยนะคะ หน้าเงาด้วยค่ะ ค่ะ ก็เบอร์โทรมาที่เบอร์ 0642824363 นะคะ 0642824363 หรือว่า add ไลน์ที่หนูขึ้นนะคะ หนูจะขึ้นเบอร์ไปด้านบนตลอดคลิปนะคะ ก็โทรมาได้หรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวหนูก็มาลงคลิปเรื่อยๆค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะลงทุกวันนะคะสำหรับใครที่สนใจบอนสีก็แวะเข้ามาชมก่อนได้นะคะ ก็จะมีแม่พันธุ์ให้ดูด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ